จุกรู
อ่าเริ่มนะ
เข้าเรื่องเลยนะ
เข้าเรื่องเลยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ไปดู ไปดูคอนเสิร์ตกับใครเอ่ย
อ๋อไปดูกับเอ่อมิ้นท์แล้วก็ครอบครัวพี่เองด้วยครับกับคุณพ่อด้วยอะไร
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมคะ
สนุกครับสนุกครับผมจริงๆอยากร้องเพลงให้ฟังแต่กลัวติดลิขสิทธิ์
อา เหรอจะร้องเพลงให้ฟังด้วยเหรอ
แล้วแล้วคอน คอนเสิร์ตหวานไหมคะเอ้ยคอนเสิร์ตสนุกไหมนะสนุกหรือหวานนะคอนเสิร์ตอ่ะ
คอนเสิร์ตสนุกครับสนุกครับผม
เออ
คอนเสิร์ตธีมเขาสีเป็นสีแบบว่าเอาสีแบบสีดำครับ
อ๋อ
โซนโซนไม่ใช่ครับโซนนั้นสีดำ
อ๋อไม่คนเห็นเป็นสีชมพูไงโซนนั้นอ่ะ
อ๋อน่าจะดูผิดครับมันเป็นสีดำครับ
อ๋อ อันนี้ อันนี้คือนัดกัน
ไม่ใช่
อันนี้คือนัดกันแบบอยากไปดูด้วยกันใช่ไหมคะ
ครับผม เออใช่คือจริงๆอ่ะพีคเอ่อมีโอกาสได้ไปเอ่อทาง S เอ่อกับทาง aespa เนาะอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมีคอนเสิร์ตนี้ก็เลยพีคกับส่วนตัวอยากไปอยู่แล้ว
มองตรง
แล้วคราวเนี้ยก็อ่าทางมิ้นท์เองก็ไม่เคยดูคอนเสิร์ตเหมือนกันก็เลยอยากจะอืมอยากจะพาเขาอะไปดูว่าทาง production เป็นยังไงด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็กับพีคจะไปกับคุณพ่ออยู่แล้วตั้งแต่แรกเพราะว่าคุณพ่อเป็นคนที่เป็นเหมือนแบบ co-produce พีคอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับจะไปคอยช่วยดู production อะไรต่างๆก็เลยมีโอกาสก็เลยได้ชวนมิ้นท์กับคุณแม่ไปด้วย
คุณมินก็ตอบตกลงเลย
ใช่ครับเพราะว่าเขาเป็นอ่าแฟนคลับพี่พี่หน้าครับ พี่คาริน่าอะไร
มิ้นอยากไปดูคอนเสิร์ตหรือว่าอยากไปกับพีค
อยากไปดูคอนเสิร์ตครับอยากไปดูคอนเสิร์ต
อ๋อมันอย่างนั้น
ครับผมอย่างนั้นเลย
ได้ขึ้นมาเต้นบ้างไหมคะ
อะไรนะฮะ
ได้ขึ้นมาเต้นบ้างไหมคะ
เขาก็ยืนเต้นเต้นอยู่นะครับผม ครับ
ประทับใจไหมคะคอนเสิร์ตนี้
สนุกครับสนุกครับแล้วก็ทุกคนบนเวทีก็เก่งมากแล้วก็ทีมงาน support ก็ทุกคนก็คือแบบ professional มากๆครับ
เราพอจะทราบ feedback ไหมว่าพอคนเห็นเราไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคนก็แบบ
โอ้เอาจริงๆ
ตื่นเต้นอยู่นะ
ที่พีคเห็นมากกว่าคือหน้าตัวเองไปโผล่บนข้างหน้าจอเนี่ยแหละครับ
อ่
อ๋อ
เพราะว่าพีคกำลังดูเขาตอนแรกอ่ะกำลังดูเขากำลังใส่ที่คาดหัวอยู่เนาะ
า ค่ะ
เป็นรูปหมู พี่ก็คิดว่าหมูเด้งเหรอ แล้วกำลังดูอยู่กำลังจ้องๆอยู่แบบหมูเด้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
สักพักหน้าตัวเองไปโผล่กล้องจับอะไร
กล้องจับเลย
เออ
ครับผมแต่โชคโชคดีก็เป็นเพลงที่รู้จักพอดี
เขินเลย
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าตั้งใจจะแบบไปดูเงียบๆอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ก็เปิดเผยปกติ
อ่า
ก็จริงๆเราจริงๆอะไปมันก็เป็นในรูปแบบที่มันสบายๆแหละเพราะว่ามีครอบครัวไปด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปเพื่อจริงๆอะอยากจะพาเขาไปดูไปดู production ไปดูงานด้วยเหมือนกันครับแล้วก็เป็นเป็นวงที่เขาชอบมากๆก็เลยอ่ะมีโอกาสนี้มัน aespa จะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนาะ แล้วพี่ก็เลยอยากจะชวนเขาไปด้วยเหมือนกัน
ปกติมีโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกันแบบนี้บ่อยไหม
เอ่อก็มีไปทำบุญครับแต่ว่าก็ไม่ไม่ใช่แค่ตัวพี่เองก็มีทั้งครอบครัวแล้วก็มีพี่เซนต์ด้วยอีกคนหนึ่งเหมือนกันพอดีวันนั้นก็พี่เซนต์ก็ไม่น่าจะไม่ได้อยู่ไทยก็เคยชวนไปแล้วเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ไม่สะดวก
ทริปคู่บ่อยไหม
อะไรนะครับ
ทริปทริปคู่แบบส่วนใหญ่จะไปกับครอบครัวใช่ไหมทริปคู่ยังไม่มี
ไม่ไม่มีครับไม่ไม่มีครับผมครับแต่ว่าก็จะมีเอ่อแบบมีไปทำบุญเนี่ยแหละครับส่วนมากเพราะว่ารู้สึกว่าพอเราทำงานเยอะเนาะ มันก็เหมือนอยากจะมีมีเวลาที่แบบได้ได้ทำบุญบ้างได้นั่งสมาธิสวดมนต์บ้างอะไรเงี้ยครับก็เลยเข้าวัด
จริงๆมีโอกาสจะไปไหนมาไหนกันแบบอ่ะทริปคู่บ้างไหม
โอ้โหไม่ไม่มีครับไม่มีเพราะว่าช่วงนี้เนาะก็งานเยอะกันเนาะหลังจากดูอับสรแบบจบไปก็ไม่ไม่ค่อยมีโอกาสได้แบบสำหรับตัวพี่เองด้วยไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปไหนนอกจากแบบมาทำงาน
เคยชวนไหม
อะไรนะครับ
ชวนไหม
ชวนไปทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยครับไปทำที่ผ่านมาก็ไปทำ vlog กันมา
อืม
ก็พี่เคยท้าเขาไว้ครับเมื่อเมื่อสองปีที่แล้วเนาะตอนถ่ายดูดับสอนว่าถ้าใครเจอหน้ากันแล้วขำก่อน
อ่า
จะโดนแต่งหน้า
อ่า
อ่ะเราก็วันรุ่งขึ้นลืมไงว่าตัวเองท้าไว้เจอเจอหน้าปุ๊บขำใส่เลยครับผมก็เลยสุดท้ายก็เลยมี vlog แบบโดนเขาแต่งหน้าขึ้นมา
จริง
จริงๆที่ที่เหตุผลที่ยังไม่ชวนกันแบบเป็นทริปคู่ทริปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบยังไงเอ่ยกลัวคนจับตามองหรือว่าแบบยังไงคะหรือแค่ยังไม่สะดวกคิวยังไม่ได้
ก็ เอาจริงๆมันมันจริงๆนะถามว่าเป็นทริปคู่ไหม <laughs> มัน ก็ยังไม่ได้โฟกัสถึงตรงนั้นครับผมจริงๆอ่ะก็คือเราเราสบายใจที่เป็นแบบนี้มากกว่าก็ถ้ามีคุณพ่อคุณแม่ทุกคนไปอ่าคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ไปด้วยเนาะก็ไม่ไม่ได้คิดว่ามันเป็นทริปคู่เพราะว่าก็อย่างที่บอกไม่ได้โฟกัสอะไรตรงนั้นครับผมถ้าคือใจคือแบบบางทีอยากไปทำบุญเราก็ไปทำบุญกันอะไรอย่างเงี้ย
คนก็ยังลุ้นอยู่ไงพีค
ครับผม
คนก็ยังลุ้นคู่เราอยู่
<laughs> ขอบคุณครับก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเป็นอากำลังใจให้เราด้วยเนาะแล้วก็มอบความรักให้กับพวกเราแบบเยอะมากๆถึงตอนนี้ก็ยังแบบละครจะจบไปแล้วทุกคนก็ยังให้ความรักกับเราอยู่
อย่าง อย่างแบบการไปดูคอนเสิร์ต หรืออะไรอย่างเงี้ย คนรู้สึกว่าแบบถ้ามันไม่พิเศษจริง ๆ อะ ก็คงจะแบบไม่มี ไม่มีโมเมนต์นี้เกิดขึ้นหรอกมั้ง
อ่าควงกันไปอย่างนี้
โอ้ใช้คำว่าควงเลยมันก็ไม่ใช่ควงกันไปหรอกเพราะว่าอ่าจริงๆใจจริงอ่ะก็ไม่ไม่ได้มีแค่เราแต่ว่ามีทีมงานที่ไปด้วยอะไรเงี้ยครับผมทุกคนคือไปไปดูงานแล้วคราวเนี้ยทีมงานก็บอกว่าเออแบบชวนมิ้นไปไหมแล้วพี่ก็บอกว่าเออแบบมันเป็นวงที่เขาชอบด้วยเนาะก็เลยอยากจะให้แบบพาเขาไปเปิดโลกตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
จริง ๆ กับทางบ้านมิ้นเองอะ ถ้าเกิดเวลาที่เขาเห็นว่าพีคไปด้วย อะไรอย่างเงี้ย เขาจะมีความรู้สึกสบายใจยังไงบ้าง
อืมก็จริงๆก็ไปไหนมาไหนก็คือมีคุณแม่ไปด้วยอยู่แล้ว
เออ
ไม่ไม่ว่าจะเป็นถ้าวันไหนคุณแม่มินไม่สะดวกก็จะเป็นคุณแม่พีคอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สำหรับตัวครอบครัวมินเองก็อ่าคือเหมือนเราทำงานมาด้วยกันนานมากๆอะไรเงี้ยครับไปกองละครคุณแม่ก็ไปคือเหมือนพี่รู้จักคุณแม่เขาด้วยตั้งนานแล้วด้วยเหมือนกันมันก็เลยรู้สึกว่ามันสบายใจมาตั้งนาน
ๆค่ะ คือทั้งสองครอบครัวต่างไว้ใจซึ่งกันและกันในการที่จะ อ่า สมมุติเราไปเที่ยว อย่างเงี้ยก็คือถ้าไปด้วยกันได้เลย
ครับ
ไม่ ไม่ติด
อ่าใช่แต่ว่าก็ไม่ได้กดดันอะไรครับก็ก็ไม่ได้อะไรเพราะว่ารู้สึกว่าเออมันมันแบบเนี้ยมันก็สบายใจแล้ว
ครอบครัวไฟเขียวใช่ไหมคะ
โอ้ถามว่าไฟเขียวไหมคือ คือไมกี้ครับผมใช่
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
คืออะไรนะ
ไมกี้ไม่ใช่ไม่ใช่
มันคือไนกี้ คือคนละเรื่องกัน คนละเรื่องกัน ครอบครัวไฟเขียวไหม
อะไรนะฮะ
ครอบครัว
พูดดังๆใช่ไหมครับโอเคครับไมกี้ครับผม <laughs> เอาขอโทษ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 คนละเรื่องคนละเรื่อง
ไม่ได้ ๆ ๆ คนละเรื่อง ครอบครัวไฟเขียวไหม?
ก็ถามว่าไฟเขียวไหมไม่ไม่ได้โฟกัสตรงนั้นเลยเอาจริงๆเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกตรงเนี้ยมันมันสบายใจมากกว่าที่เป็นแบบนี้ครับผม
ลุ้นต่อไปใช่ไหมคะลุ้นต่อไปใช่ไหม
ก็เอาที่ทุกคนสบายใจดีกว่าครับก็ถ้าทุกคนมีความสุขกันคือเราเราหน้าที่ของเราคือการมอบความสุขให้กับทุกคนเนาะถ้าทุกคนมีความสุขในการที่เห็นเราเป็นแบบนี้ก็อยากจะให้มันเป็นแบบนี้ไป
ถ้าณ
ไม่หวั่นไหวบ้างเลยเหรอตอนเนี้ยเหมือนระยะเวลามันก็แบบเหมือนกับรู้จักกันมากขึ้นเจอกันบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะแบบหวั่นไหวอย่างนี้ไง
โอ้ถามว่า ใช้คำว่าหวั่นไหวไหมคือมันมันมันเป็นธรรมชาติของมันอย่างนี้อยู่แล้วอะครับก็เลยคิดว่าเอ่อหวั่นไหวไหมอะไรยังไงก็ ก็ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันยังไม่ได้ตอบ
ถ้า ณ ถ้า ณ วันนี้ สี่ ตุลาคม สถานะคืออะไรคะ?
โอ้ตอนนี้ก็ยังบอกเหมือนเดิมครับว่าเออแบบพวกเราก็เป็นเพื่อนสนิทที่สบายใจกันสบายใจกันมากๆอะไร
ซึ่งสนิทอยู่คนเดียว
ก็ จริงๆก็สนิทอยู่คนเดียวนี่แหละครับไม่ไม่ไม่ได้อะไร
อ่า
เพราะว่าบางทีพี่กลับมาจากทางอย่างที่ทุกคนรู้เนาะพี่อาจจะกลับมาจากแบบอังกฤษเนาะแล้วก็กลับมาจากเกาหลีพี่ไม่ได้มี ไม่ได้มีเพื่อนเลยเพราะว่าเขาก็มันเป็นเหมือนแบบ เป็นทั้งเพื่อนแล้วก็เป็น partner ที่ดีให้กับพี่ด้วย
จริง ๆ ทุกครั้งใน ในที่แบบพีต้องการไปหาความสุข เช่น ไปดูคอนเสิร์ต หรือไปทำบุญต่าง ๆ อย่างเงี้ย แล้วมันมีเขาเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยอะ
อยู่ในโมเมนต์นั้น
มัน มันเป็นยังไงบ้าง
โอ้ก็สบายใจครับสบายใจแล้วก็แล้วก็ดีใจที่แบบเอ่อบางบางสิ่งบางอย่างเนาะพีคไม่เคยทำอะไรบางอย่างเขาก็ให้พีคลองทำอะไรเงี้ยบางทีอาหารบางอย่างพีคไม่เคยลองกินเหมือนกันก็เขาก็แบบเปิดโลกให้พีคได้ลองกินอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าณตอนนี้มันสบายใจแบบเนี้ยก็ก็อยากให้มันมันเป็นแบบนี้ไปก่อน
แสดงว่าสิ่งที่เขาแนะนำ เราก็รู้สึกว่าเชื่อใจกับสิ่งที่เขา แนะนำ
ใช่ครับใช่ครับแต่ก็มีหยุมหัวกันบ้างครับนิดหน่อยอะไรอย่างงี้เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่ที่เราแบบโจ๊กๆกันอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนเนี้ยก็ต้องเลิกหยุมหัวกันก่อนครับเพราะว่าเราแกล้งกันตลอด
แสดงว่ามีเรื่องคลิกกันหลายเรื่องอยู่ใช่ไหมคะเรื่องที่คลิกกันอ่ะ
ก็ ถ้าถ้าพูดตรงๆก็ก็มีหลายเรื่องครับตั้งแต่จริงๆไม่ใช่ตอนนี้หรอกเพราะว่าตั้งแต่ตอนที่ถ่ายดุจอัปสรแล้วเนาะเราก็ต้องทำงานในฐานะ part ของนักแสดงเหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่เราแบบเอ่อเป็น partner ที่ดีต่อกันมันเหมือน เราต้องทำงานแล้วเราสบายใจกับเขาด้วยมันก็เลยส่งผลมาถึงตอนนี้ที่เราก็สบายใจกับเขาไม่ได้ไม่ได้อะไร
ก็คือ moment ทุกอย่างที่อยู่ในชีวิตพี่พีคตอนนี้ก็คือมีเขาอยู่ทุกสถานการณ์เลย
ตลอด
โอ้แต่ว่าเขาเขาก็ต้องมีชีวิตของเขามี part ของเขาบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ่อก็มันก็จะมีมีบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องทำหน้าที่ของตัวเราเองเนาะเพราะฉะนั้นอย่างเช่นมาวันเนี้ยพี่ก็ต้องมาทำงานเหมือนกันแล้วก็ทางเขาเองก็ต้อง ทางเขาเองก็ต้องมีทำงานเหมือนกันได้ยินใช่ไหมครับ โอเคโอเค
ออกมาอยู่แล้วเสียงเสียงออกมาอยู่แล้วเสียงออกมาอยู่แล้ว
ได้ยินใช่ไหมครับ โอเค
ได้ ๆ
ได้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 
อ่า
อ๋อมองตรงอย่างนี้ด้วยเนาะ
อ่า
ขอโทษทีครับ
ไม่เป็นไร
ครับผม
เขา เขาก็มีชีวิตของเขา เราก็มีชีวิตของเรา
ก็เอ่อบางทีเขาก็มี part ของเขาที่เขาต้องรับผิดชอบด้วยเหมือนกันเนาะก็ที่สำคัญเลยคือเราก็อ่าเป็นพี่ก็เป็นความสบายใจพี่รู้สึกสบายใจเวลาอยู่กับเขาแหละครับผม
จริงๆเรามองเรื่องความรักไว้ยังไงบ้างตัวเราอยากมีความรักตอนไหนอยากมีแฟนตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมสำหรับตัวพี่เองไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้นอะไรครับแล้วก็ไม่ได้มีเฉพาะเจาะจงว่าต้องเมื่อไหร่อะไรยังไงเพราะว่าเหมือนแบบสมัยนี้มันก็เปลี่ยนไปแล้วเนาะก็อยากจะให้มันเป็นเรื่องของความสบายใจแล้วก็คนที่ support เรามากกว่า ครับ
ซึ่งถ้าเกิดจะจีบใครก็
อะไรนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดจะจีบใครมิ้นท์น่าจะเป็นแบบว่า
โอ้โห
เอ๊ะไอ้นี่แรกหรือเปล่า
ช้อยแรกๆได้ไหม
ช้อยแรกๆหรือเปล่า
ก็ถามว่า โอ้โหถ้าเป็น choice แรกๆหรือเปล่าพี่ว่าคือตอนนี้ตอบไม่ได้เนาะเพราะตอนนี้อย่างแรกเลยต้องเลิกหยุมหัวกันก่อนครับผมแค่นั้นเลย
อ่า จีบใครต้องเข้าทางพ่อแม่ก่อนไหมคะ
ผมก็เอาจริงๆเอาส่วนตัวเนาะ
อ่า
ไม่ไม่ได้พูดถึงอะไรเลยก็คือมันมันเป็นการให้เกียรติคนด้วยแหละก็ก็ต้องก็ต้องทำให้คุณพ่อคุณแม่เขาสบายใจด้วย
ต้องไปดูคอนเสิร์ตกันก่อนไหมคะ
เราก็ถามจริงเหลือเกินนะเรา
แล้วก็ต้องไปทำบุญกันด้วยเนาะ
ก็ ก็จริงๆไม่ใช่แนวนั้นหรอกครับผมจริงๆมันเป็นอะไรที่แบบเราสบายใจมากกว่าในการที่ไปคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยคือ เนี่ยพี่ทีมงานที่ไปกับพี่ด้วยก็ยืนยิ้มอยู่ข้างหลังเนี่ยเพราะว่าเหมือนเราเราไปดู production กันด้วยเนาะก็ในในอนาคตอะพี่อาจจะมีโปรเจกต์อะไรแง้มๆให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยซ้ำมากกว่า
อ่า เกี่ยวกับเรื่องเพลงเหรอคะ
เป็นเกี่ยวกับ เออเป็นเกี่ยวกับเรื่องทั้งเพลงด้วยแล้วก็อะไร
อ่า
ทาง ทุกอย่างโซเชียลแพลตฟอร์มอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
เป็นเป็นงานด้วยเหมือนกันครับผม
อันนี้ก็เลยเหมือนจะไปเก็บรายละเอียดงานเพื่อเอามาใช้กับงานตัวเอง
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็บางทีเอ่อตัวมิ้นเองเขา เขาก็ชื่นชอบทาง aespa อยู่แล้วเนาะวันนั้นได้ไปดูเขาก็ได้แบบแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้เห็นโชว์โซโล่แล้วก็ได้เห็นโชว์แบบกรุ๊ปของวง aespa ด้วยก็เผื่อจะเป็นกำลังใจของเขาในอนาคตเผื่อเขาจะอยากทำงานในตรงนี้อะไร
แล้วก็มาอยู่ในโปรเจกต์ของพีคด้วยอย่างนี้ใช่ปะ
อันนี้เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันเดี๋ยวอุบไว้ก่อน
อ่า
อุบไว้ก่อนว่ายังไงแต่ก็สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกคนติดตามกันแล้วกันครับ
ได้โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณ
<laughs> ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตนะลูก มองตรง